โสดก่อนเราแนะนำตัวเราร้องเพลงก่อนคนจะรู้สึกเราเป็น ว่าเราเป็น ยืนยันว่าเราตัวจริงไม่ได้โคบมา
ตัวจริง กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจ
พูดไป
คือตัวจริงเสียงจริง
ยืนยันว่าเราคือแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเราคือใคร
สวัสดีค่ะก้านตอง ทุ่งเงินค่ะ
คือเพลงแบบดังมาก
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากแต่ว่าเขาจำหนูไม่ได้
เพลงเรารู้ว่า
เดินไปไหนใครอ่ะใครอ่ะใช่
จริงๆวันไหนตอนไหนที่เรารู้ว่าเราดังมากไหมเพลงเราดังมากอ่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ จริงๆอ่ะเพราะว่าแบบว่าไม่เคยแบบว่าอยู่ท่ามกลางเก้าอี้สูงขนาดนี้
ที่เราก็ไม่ต้องเล่าทุกเรื่อง
ตอนนี้เพลงไปกี่วิวแล้วคะ
ตอนนี้ถ้าจือบ่อน่าจะมี180 ล้านค่ะแล้วก็ เพลงกุหลาบน่าจะมีเกือบใกล้ๆกันแล้วก็น่าจะเกือบ180แล้วใช่ค่ะ
บิลบอร์ด
พอมันดังมาแล้วทำตัวถูกไหมครับหรือว่า
เหมือนเดิมเลยค่ะดูดฝุ่นบ้านทุกวันเลย เหมือนเดิมเลย
อย่างเวลาออกไปไหนมาไหนก็คือคนแต่คนยังจำไม่ได้อย่างเงี้ย
จำได้ค่ะหนูคือแต่ก่อนหนูไปใส่มาใส่เนาะคนสิแบบว่าจำเฮ้าบ่ได้แต่ตอนนี้ไปแม้กระทั่งลงไปของน้ำปั๊มน้ำมันก้านตองอย่างเงี้ย ใช่ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
แสดงว่าวันนี้แต่งหน้าเอาเลยคนจำไม่ได้
ไม่ได้
พี่ก็ต้องรู้สึกไงเราอยู่วงการมา10 กว่าปีแต่
ค่ะ
ปีนี้
ใช่ จริงๆอยู่ จริงๆอยู่วงการมาจะ18 ปีแล้วค่ะใช่ กว่าเพลงจะดังก็ดังตอนแก่แล้ว
แล้วเราหายไปไหนมา17 ปีอะลูก
ก็อยู่ในแกรมมี่แต่ว่าเพลงอาจจะแบบไม่โดนใจแบบว่าแบบทั่วประเทศเลยเพราะว่ามันเป็นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาแบบกุหลาบจื่อบ่อาจจะโดนใจวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่คิดว่าเพลงมันดังเพราะอะไร
จริงๆดังเพราะโอกาสแล้วก็ดังเพราะว่าแบบคือเป็นช่วงจังหวะค่ะหรือว่าจังหวะนะบางทีคนเรารอมานานแล้วก็แบบว่าพอมาถึงจังหวะอุ้ยแบบมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะโดนใจแบบหลายๆคนใช่ไหม
ตอนนั้นคิดไหมว่าตอนที่เพลงออกมาแรกๆคิดไหมว่าเอ้ยเพลงนี้มันจะดังหรือมันมีลางอะไรบอกเราไหม
มันมาแน่
ไม่มีค่ะคือตอนแรกร้องอะคือหนูเข้าห้องอัดอะหนูก็แบบเป็นคนแบบว่าทำงานซีเรียสแบบว่าเฮ็ดงานให้มันดีที่สุดวันละ 3 ชั่วโมง4
จริงจัง
ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่ากุหลาบนี่ร้องยากมากเพราะว่ายิ่งทำงานกับพี่ก๊อฟด้วยเนาะพี่ก๊อฟเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องสลันอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จือบ่อนี่ก็คือแบบเปลี่ยนแนวนิดนึงแต่ก่อนร้องลูกทุ่งหมอลำแต่พอมาร้องจือบ่อเป็นลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรับเปลี่ยนนิดนึงใช่
ที่จริงแล้วแหละระยะเวลา17 ปีที่ผ่านมามันมีท้อไหมที่แบบว่าเรายังไม่ทั่วประเทศสักที
โอ้จะว่าจะเลิกแล้วค่ะตอนแรกใช่ว่าจะเลิกเพราะว่ามันงานมันน้อยแล้วแบบเราทำอาชีพคนอื่นเขาทำอาชีพอื่นเขาได้ตังค์เยอะไงแต่ทีนี้เราก็แบบงานแบบเดือนหนึ่ง4-5 งานแต่ว่า แบบพอเฮามาเป็นเฮาสิแบบโอ้โหงานน้อยแล้วเราจะอยู่ยังไง
อ่า
ทีนี้ก็เลยแบบเอ้าลองสักตั้งหนึ่งลองอีกสักตั้งหนึ่งถ้าเกิดเผื่อมันดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าไปเจอเพลงจือบอกกับอาจารย์น้องลูกโด่ง500ตันก็เลยได้เอามาทำเอง
อืม
produce กับน้องจินนี่ภูไทย
อืมตอนนั้นมันปีไหนครับที่รู้สึกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่เป็นแล้วนักร้อง
ใช่ค่ะ โอ้ล่าสุดเลยเมื่อ2 ปีที่แล้วก็ยังแบบ
หลังโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะหนูยอมรับเลยว่าตอนที่หนูยังเพลงไม่ดังอะนะคะตอนที่ออกจือบ่อปีแรกเลยคือหนูทำผ้าป่ากับบ้านเกิดปีที่2แล้วพอดีมีพระมาทักหนูว่าให้ทำผ้าป่าครบ3 ปีแล้วจะดัง หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ใช่แต่ทำ
อืม แต่ทำครบ
ไม่เชื่อแต่ทำไหม
ทำครบ
ไม่คือเราอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะปกติเราไปทำที่อื่นแต่ว่าบ้านเกิดเรายังไม่เคยไปเลยค่ะแต่พอเราไปทำครบตอนแรก2 ปีนะคะ จือบ่อดังเลยตอนแรกคิดว่าจะมีแค่5 ล้าน6 ล้านโอ้ตอนนี้แบบ100 ล้านเลยตกใจนิดนึงเลยค่ะแต่พอแบบปีที่3
ทำ
กุหลาบมาเองเลยไม่รู้ว่ามาได้ยังไงงง
อืม พระองค์นั้นวัดไหนครับ
เออ
หนูจำได้ว่าหนูไปทำบุญที่วัดไหนแถวนครพนมอะค่ะแล้วท่านก็ทักหนูใช่
ใจนึกว่า
จะได้ไป
จะได้ใกล้เหรอ ไปไหมคะ
แล้วพอมัน3 ปีมันดังแล้วมันยังไงต่อชีวิต
ก็ตอนนี้ก็ทัวร์งานเก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เลยค่ะ ใช่
วันหนึ่งกี่งานอ่ะเมื่อกี้บอกสามสองสองสามงาน
3 งานได้ค่ะใช่
ก็คือมีทุกวันเลย
มีทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเลย
จากตอนนั้นคือ
เหนื่อยแย่
เดือนละ3 งานหรือว่าเป็นแบบ
ตอนนั้นเดือนละแค่5 งานแต่ว่าตอนนี้คือทุกวันบางทีก็2 งาน3 งานต่อวันใช่ค่ะ
เหนื่อยอยากนอนอยู่บ้าน
ไม่เอา
ไม่เอา
<laughs> นอนเยอะแล้ว
เหนื่อยไหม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 
เหนื่อยแต่ว่าเราต้องแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสอะแล้วก็เราก็แบบอายุมากขึ้นแล้วใครจะจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆคุ้มค่ากับ17 ปีที่รอคอยไหมอะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าที่แบบว่าหนูได้มายืนเก้าอี้สัมภาษณ์วันนี้
มันมีภาพในหัวไหมว่าเราจะได้อะไรยังไงในฐานะที่เป็นนักร้องคนหนึ่ง
ไม่เลยค่ะหนูเป็นคนที่ไม่โลภเลยคือเขาให้ยังไงมาก็ได้อย่างนั้นคือไม่ได้แบบว่าคือมันเป็นโอกาสจริงๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่หนูอยากจะแบบมาแบบคืออยากมาโชว์จังสิแต่ว่าอย่าลืมเหนื่อยสินะคะแบบว่า
ลืมเนื้อ
กลัวพะวงตื่นเต้นใช่ค่ะใช่
อ๋อตื่นเต้น อ๋อแต่เพลงเราใช่ไหม
เพลงเรา
แต่ลืมเนื้อโอเคอย่างพี่ย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า เดือนหนึ่ง3-4 งานอ่ะด้วยความเป็นนักร้องอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วเรากินอะไรลูก
แล้วผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะ
ก็มีน้อยก็กินน้อยค่ะจริงๆทุกวันนี้เราก็กินน้อยนะ
อ่า
แต่ว่าเราเหมือนกับว่าเขามีเท่าไหร่เขาก็กินเท่านั้น
อ่า
ค่ะเราก็อยู่แบบประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้น3-4 งานต่อเดือนเราหมายถึงเงินมันก็ได้แค่นั้นมันจะกินอะไรหมายถึง
ใช่
ค่าใช้จ่ายมัน cover กับค่าใช้จ่ายเราไหม
มันกับพ่อได้ใจแต่ว่าเราไม่มีเก็บเยอะสมมติว่าแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บตังค์น้อยๆแต่เก็บได้นานๆคือตอนแรกอ่ะคือหนูพ่อหนูส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ตอนอายุ14ก็ส่งจบปริญญาตรีทีนี้เสร็จปุ๊บแล้วหนูก็เก็บเงินหน่อยๆดาวบ้านค่ะแม่ดาวบ้านหลังน้อยๆแล้วก็เก็บจะอีกเก็บเงินอีกก่อนนึงยังซื้อบ้านให้แม่สินะคะใช่
อืม แต่ว่าก็คือ3-4งานแต่ก็มีเงินดาวบ้านแล้ว
ใช่
อย่างวันนี้วันละ 2-3 งาน
ค่ะ
เดือนนึงมีทุกวันอันนี้ดาวอะไรหรือเปล่าลูก
ซื้อสดได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ค่ะ แต่ว่ากำลังเก็บเรื่อยๆค่ะใช่เพราะว่าเท่ากับต้องดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบว่าขยันนิดนึงใช่
อย่างพอนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไปมันอยากทำอะไรมากขึ้นมา
ตอนนี้เหรอคะหนูแค่ทำงานทำร้องเพลงให้มีความสุขแล้วก็อยากจะทำผลงานตัวเองให้ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดแบบคนฟังเขา happy เราก็มีความสุขหน้าที่ที่ดีที่สุดของนักร้องก็คือร้องเพลงให้คนฟังมีความสุขใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คาดหวังกับเพลงต่อไปไหมคะว่าแบบแบบโหเพลงนี้มันไปแบบไกลมากแล้วว่า
เพลงนี้กุหลาบแล้วเพลงหน้าอะไรโป๊ยเซียน
คิดหนักคิดหนักเนาะหนูว่าแบบกุหลาบมาแรงจริงๆแล้วก็แบบว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยพี่ก๊อฟด้วยนะคะที่ให้เอาเพลงนี้มาให้เราพี่แบงค์แต่งเพลงท่อนนี้ให้แต่ว่าเพลงต่อไปเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่แบงค์ไป มีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบว่าตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังทำน่าจะสิงหาใช่ใช่
ถามตรงๆเลยดังแล้วทำตัวถูกไหมเนี่ย
เหมือนเดิมหนูก็โกะเหมือนเดิมหนูแบบว่าได้สี่แล้วค่ะ
เวลาที่คนเรียกแบบก้านตองก้านตองอะ ตอนนี้คือเป็นยังไง
มันยังไง
สวัสดีค่ะเลยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาไม่ขอถ่ายแต่ถ่ายไหมคะ จริงคือบางคนเขาแบบไม่ถ่ายรูปนะถ่ายกับหนูหน่อยอย่างเงี้ยหนูก็เป็นอย่างงี้จริงๆค่ะใช่
อันนี้ก้านตองมาจากอะไรอ่ะ
มาจากบ้าน มาจากไปลูก มาจากอะไรคะ
ก็เราจะเอาใช่ไหม ชื่อก้านตองมาจากไหน
อ๋อ โอเค
จากไหน
หนูรู้ว่าพี่ถามหนูว่ามาจากไหนหนูมาจากบ้าน
ก้านตองไม่ผิดก้านตองไม่ผิด
ขอโทษค่ะ คำถามพี่ไม่เคลียร์
ก้านตองไม่
ชื่อก้านตองเนี่ยใครเป็นคนแต่งให้
โอเค
อ๋ออย่างนี้เหรอโอเคแต่ก้านตองลูก
ชื่อการตองมาจากที่ไหน
ครูสลาแต่งให้ค่ะใช่ให้คล้องกับพี่ดอกอ้อมีพี่สาวเป็นนักร้องด้วยใช่
ก้านตองทุ่งเงิน
ครับ
ก้านตองทุ่งเงิน ก้านตองอยากจะให้กำลังใจนักร้องลูกทุ่งยังไงบางคนรู้สึกว่าเขาสู้มานานบางทีเขาก็ท้อกลางทางแต่สำหรับเราก็สู้มานานกว่าจะมีวันนี้
จริงๆอ่ะมันท้อทุกคนนะตอนนี้หนูเชื่อว่าทุกคนฟังอยู่ก็ยังมีกำลังใจที่จะอยากร้องเพลงแต่เชื่อแต่ค่ะว่าสักวันต้องเป็นวันของเราเพราะว่า ความพยายามที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นอันนี้หนูเชื่ออย่างนั้นแล้วก็คนเราคิดดีพูดดีทำดีคนไม่เห็นแต่ฟ้าดินเห็นวันหนึ่งเขาจะต้องให้เราเฉิดฉายแน่นอนใช่ค่ะเป็นกำลังใจด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยืนมายืนมาถ่ายรูป
หนูจะยืนยังไงดี
จะทำท่า
เดี๋ยวเราพักค่อยเปิด
ได้จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกะดันเสือบือเอาใจไปหามองเจ็บ เพียงกับปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว
จื่อบ่ บิดตัวพี่หน่อยยืนพบพลิกตัวพลิกตัวพลิกตัว